อันนี้ร้านน้ำที่ไหนคะ เมกกะชั้น 2เนาะ ตรงข้ามเนี่ย เยื้องๆกับโรงหนังนะ อ่ะดู ขวดแรกตัวนี้เป็นเชอร์รี่ ขวดที่สองเป็นกีวี ขวดที่สามเป็น Blue Hawaii ใช่ไหมคะ ขวดที่สามเป็น Blue Hawaii ใช่ไหมคะ
อันนี้เหรอคะ
อ่าฮะ
Blue Curaçao ค่ะ
Blue อะไร นะ
Blue Curaçao ค่ะ
Blue Curaçao
เมนูโซดาจะเป็นด้านนี้นะ
อ๋อเหรอค่ะ อันนั้นเป็น mix berry
แต่ว่าจะผสมกับไอ้นี้
mix berry syrup น้ำตาล อันนั้นเป็น passion fruit peach เนาะ เขาบอกเมนูโซดาเป็นทางนี้มาดูสิ เอามาดูสิ ทางนี้ใช่ไหมคะ มีอะไรมั่ง แม่ดูให้ จะมี อันที่หนึ่งเป็นแอปเปิลนะคะ มีแอปเปิลโซดา แล้วก็อะไรอ่ะ Berry Lovely Blue Mojito Deep Ocean Youth Blossom Yellow อะไรก็ไม่รู้ เอาอะไร Blue ดีกว่าเนาะ เอา blue ดีกว่าเนาะ ตกลงน้องเอา blue เนี่ยค่ะ โซดาหวานน้อยนะคะ ดูอันนั้นแล้วไม่เข้าใจ <laughs> เขาให้ไปดูอันโน้นอันนั้นไม่เข้าใจนี่เข้าใจกว่า นะคะ
มันจะเป็น blue เดี๋ยวนะหนูขอดูก่อน
ค่ะ
มีหลายนามเหลือเกิน
<laughs>
เป็น blue lemonade นะคือจะใส่นี้ผสมน้ำมะนาว
ได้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 ขอให้ blue แล้วก็
สแกน
ชงให้น้องเลยนะคะค่ะ
ธนาคารนะคะสแกนธนาคารนะคะ
สแกนค่ะ สแกน
ได้เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้